เฮ้ยจอดรถดี
โอ้ย
มันมีเรื่องอ่ะ
ๆเพื่อใครอีก
ไอ้เกาหลีอะดิ
โอ้โห
กระทืบฉันอ่ะมันมีเสเว้ย มัน
เสีย
โอ้โหลูกค้าแม่งยืนนิ่งกันเลยอ่ะแม่
มันน่วมทั้งตัวแล้วอ่ะ
มันเอาตำรวจมากระทืบอ่ะแม่งมาทั้งกองร้อยเลยไอ้เวรเอ้ย
โอ้ไม่ได้
มันรับใต้โต๊ะกันด้วยอ่ะ
รวมพูดเลย
โอ้โห
เรามีหลาย
ไอ้เกาหลีมันติดเรื่องเลยเหรอลูกพี่
แม่มันบอกว่าฝากไปบอกหมาแก่เจซีด้วยนะ
โอ้โห
ชัวร์คำนี้เลยเหรอพี่
คำนี้เลย
แกตอนนี้แกเอารถจะไปจอดดีๆก่อนเว้ยได้
อะไรเนี่ย
มันพังรถแกด้วยอ่ะใช่
จริงๆกับเกาหลีอ่ะเกาหลีอ่ะเบื่อแล้วอยากลองของใหม่อ่ะ
นี่ไงของใหม่ด้านหน้าซอยเราเลย
ตีไปแล้ว
ช่างเรื่องไอ้ช่างเรื่องไอ้เสไปก่อนแล้วกันเอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ย
แต่อยากลองกับ เอ็ม ซี จังเลย
อ่าอีโน่
เออ
สรุปแล้วไอ้จอแดนไปด่า
กูว่าแล้วไงเป็นไง
ทีเนี้ย
เอาไอ้จอแดนก่อน
เดี๋ยวทีเนี้ยถ้าเดี๋ยวไอ้พวกเดียวเอมันขับรถมาใช่ป่ะแล้วมันถามว่าใครด่าให้เดี๋ยวให้จอแดนพูดเลยว่าฉันเองด่าแกมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ให้จอแดนท้าตัวตัวเลย
ถ้าไม่งั้นก็เดินไปคูดมันเลยเอาจอแดนไปด้วย
โอเคจำนั้น
ท้าตัวตัวเลย
เดินไปคูดดีกว่าวันเทอร์
เอาเป็นว่าจำคำฉันไว้ทุกคนแฟมอ่ะไม่บิดกระลุมโอเคไหม
ใช่
โอ้โหต้องลุมต้องบิดเลย
แต่ไอ้พวกนี้เวลาลุมทีไรมันชักนะ
ฟังฟังฟัง
ฟัง
ฟัง
ฟังก่อน
ฟังเดี๋ยวพอจอแดนต่อยกับมันตัวตัวใช่ไหมแล้วเรารู้รู้สึกว่าท่าไม่ดีก็ใส่เลยเดี๋ยว
ใช่ถ้าจอท่าแบบว่าจอแดนจะ
จอแดนยกมืออ่ะจอแดนยกมืออ่ะ
เอางี้ก็ได้เดี๋ยวถ้าจอแดนไม่ไหวจอแดนวิ่งกลับมาแล้วบอกว่าเอ้ยบัตเตอร์
เออ
เรียกก็ได้เออ
เราเราก็สาดเราก็สาดไปเลยหรือเปล่าลูกเอ๋
ไปสาดสิ
ไม่สาด
ดูทรงก่อนดิดูทรงก่อนดิ
สาดดิ
ก็เอาต่อยกันก่อนเนาะทั้งนั้นนะ
เออใส่นัวก่อนเราใส่นัวก่อน
แทงตีก่อน
ไม่แต่ว่าถ้ามันสาดเราอะ
เดี๋ยวเปิดหลังรถให้หน่อยดิ
แม่เราพี่เรามันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ
คือถ้ามันเปิดมาเราเปิดกลับเลย
ไปรอรอกันก็ได้
เบอร์เปล่าเลยแล้วกันอะพาเตอร์
รอทุกคน
เฮ้ยลูกพี่เจซีขอวอลหน่อยสิ
พออยู่กับไอ้บูธอะ
แล้วอ๋อแล้วบูธไปไหนอะ
แต่มันกำลังมาใจเย็นมา
วอฉันเก็บไว้ในรถว่ะไม่ได้เอามาใช้เลยไม่ค่อยจำเป็นบางที
อ๋อใครมามาเตอร์
เดี๋ยวไปเอาของ
พี่ต้องเก็บปืนไหมไม่เก็บ
อ๋อลูกพี่เขาไม่ได้ไปแล้วมีปัญหาสิ
มาวะ
เขาจะไปเคลียร์ใจกันนะมาเตอร์
ใจเรื่องอะไรวะ
อ๋อโดนพวกเกาหลีลุมกระทืบมาน่ะ
ไปพาวไปพาวไปพาว
ไม่ไม่ไม่มีพกหรือเปล่าลูกพี่
โอ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่มีแบบว่าไอ้นี่เว้ย
ไอ้ไม่โรดโทรหามันเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเดินเดี๋ยวจะเดินไปคุยกันที่ฮูดโทรหามันเลย
บอกว่าเจอตัวแล้วนะ
ไม่ไม่ต้องบอกว่าเจอตัวบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันเดินไปคุยที่ฮูด
ฮัลโหลเจเดนอยู่ไหนมานี่ด่วนเลยเดี๋ยวไปหาเดียวเอง ส่วนตัวเลยนะ ขอสองสองวิ
แหมและไอเจเลนเป็นคุยกับคนอยู่ ดี โอ เอ ด้วยเป็ด
เออ
ใครนะ
เจเลน
ถ้าถ้าไม่เจอหน้า
อ๋อ
เดินไปดีโอเอ
บูธเรียบร้อยอ๋อโอเค
โทรเลยนะ
วอลเลขอะไรนะ
สี่
สี่สี่แปด
ไอ้แมดดี้พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยไอ้จินอะไอ้จินอยู่นี่แมดดี้ไปไหนวะ
เออ
เช็คเช็คเช็ค
โทรแล้วนะงั้นอะไม่ต้องรอแล้ว
แมดดี้ให้
บูธมายังบูธ
ว่าให้มันรอที่ฮูดเลยเดี๋ยวเราเดินไป ให้มันรอหน่อยก็ดี
มึงนะจะจำชื่อมันไม่ได้
อ๋อไปแล้วหรือเปล่า
โอ้รถชนเนี่ยไว้ได้เอ
โอ้
ตัวไว้ได้
โหไปสักไกลเลย
มา
มาเด้อเราเป็นไกลบ้างล่ะ
ดีที่แขนไม่หักขาไม่หักไม่พิกงพิการไงเว้ยนะ
โอ้
แม่งเอ้ยดวงดวงมันฟ้ามือคือคือต้องเข้าใจด้วยว่าฉันเมาโคเคนมาแม่คนแม่งดีดกักลักเลย
โอ้
แบบนี้เลยเออมันขับผิดเลย
ฉัน ฉันห้ามแล้วมาเด้อฉันมีธุระนะต้องไปทำธุระก็เลยต้องขับออกมาจริงๆล่ะ
เออใช่แล้วแม่งงับจริง
โอ้โหเสียมแล้ว
ๆเออไปก็แบบอะไรวะไอ้โพโพไม่เสียแม่งก็ไปนั่งขี่รถยังไงไม่โดนคน
โอ้
คนแม่งเออคนแม่งคุยอยู่ตรงกลางหรอหันมั่งออกไม่ได้
ไปดีกว่ามาเด้อ
เออไม่ไม่เจ็บมากใช่ไหมล่ะเออแค่
เฮ้ยเจ็บดิพวก
โอเค
เจ็บจัดเลย
เออฉันขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออดีแกไม่น็อกซะก่อนนะขอโทษขอโทษ
จะขับเธอโค้ดมอเตอร์
ไป
ไม่ต้องใส่มาเด้อไง
ไปกัน
ไปไปนี่แหละ
ของฉันหายหมดตัวเลยรอยสัก
ไปพี่หลีละกอง
แล้วต้องพกมีดอะไรไหมเนี่ยเวน
เขาไม่เดินไปแล้วเหรอมาเตอร์
ไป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 
แล้วต้องพกมีดอะไรไหม
เจเลนอีกอ่ะ
บูธเรียบร้อยเจเลนอ่าไอ้นั่นนะมิสเตอร์โฟ
รอยสักหายหมดตัวเลย
หักร้านมันหักร้านมันเดี๋ยวเราไปหักร้านมันโอเคไหมหักร้านมันเลยหักร้านมันคือพวกมัน
โอ้มาเตอร์เกือบเล่า
เฮ้ย อยากกินคิมบับว่ะ โอ้โห ไม่อยู่สักตัว
โอ้โห
โอ้โห
เวเด
แม่งแบบรู้
แม่อยู่บนตึกหรือเปล่า
หักล้านแม่งเลยดีกว่า
เออ
สี่เวท
อันนี้
พังร้านมัน
เฮ้ยได้เลยลูก
พังร้านมันไว้ได้
โซเชียลด้วยไหมเนี่ย
ตีเด้
พังมาเลย ร้านกิมจิเนี่ย ไอ้พวกกิมบับเนี่ย ถูก
ตีเด้
พวกเกาหลี ไอ้พวกเกาหลีเหนือ
กิมจิก็เหม็นดองก็ไม่ดี
อันนี้นะไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าใช่กับเรา
ไม่ได้
อยู่
จะปิดแล้วคุณผู้ชาย อ่าเว้ยไม่ฟังเลย
มันเติมไม่สนใจเราเลย
ช่างมัน เรา เราไม่ใช่ปัญหาของมันเว้ยมันไม่ใช่ปัญหาของเรา
ถูก
เว้ยได้
ตอนเนี้ยมันน่าจะไอ้ติโน่มันไปเจอที่ไหนวะไอ้ติโน่ไปไหนวะเนี่ย
หัวมันหน่อยสิ
แม่กระทืบพวกฉันอ่ะ เดี๋ยวก็ได้เจอกันแวะได้
ไอ้เหี้ยคนโดนกระทืบไม่อยู่
เอามันไปไหน
ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันโดนทืบที่ไหนก็ไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โทรหา
ว้าว
นี่ไงรถนี่ไงมันขับมาแล้วอะไรของมันวะ
โอ้โหชนแล้วมาเถอะ
ขับมอเตอร์ไซค์
ทืบมันดีกว่า
พังร้านแล้วมาเถอะ
แกโดนกระทืบตรงไหนเนี่ยอะ
เฮ้ย ฉันว่ารถตำรวจเราจอดดีๆก่อน
ชัวร์แล้วพี่เดี๋ยวเราก็โดนมันกระทืบ
อ๋อ
นี่ไง
ไอเสไอเส
ไอเสมา
ไอเส
โอ้จะหนีก่อนนะจะไม่อยากเจอมันอีกอะ
เสแม่งเอาไงดีวะ
รอโอเคเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันใส่กระสุนรอ
มันใส่กระสุนทำไมอะ
โอ้โห
ใส่กระสุนรอก
ระสุนยางกระสุนยางมาแล้วมาเถอะ
ถ่ายเลย
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายไว้
เฮ้ยไปทันแล้วดิมันใส่กระสุนรอ
เจซีเราจะได้ไม่โดนกูคนแรก
หลังฉันอีกแล้วเว้ย
ให้เจซีโดนคนแรก
ไลฟ์สดเลยนะพี่
เออไลฟ์
สดเลยอ่ะไลฟ์สดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันแม่เจอหน้าประชาชนต้องใส่กระสุนด้วยเหรอวะ
เอางี้นะเว้ย
ว่า
ใส่ปล่อยเจซี
ถ้าบอกว่าแล้วแต่เป็นดี้อ่ะคือเอาแม่งนะโอเคไหม
คือมันมันให้เกาหลีเหนือกระทืบแกต่อหน้ามาเลยใช่ไหม
มันกระทืบแบบมันให้
กระทืบด้วย
ไอ้ตำรวจนั่นอ่ะ
ฉันคุยกับมันเองถ้าถ้าฉันบอกว่าแล้วแต่จิมมี่เอ้ยแล้วแต่เบนนี่เลยพวกแกผ่อนเลยนะเก็บไป
โอเคโอเค
แล้วแต่เป็นนี่เหรอ
อะไร
ฉันรออยู่ตรงนี้นะ
มือถือว่าไปเลย
เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เราเราควักอะไรเหรอพี่จีโน่
เออเออจะไปไปเพื่อน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่าเข้าไปเยอะ อย่าเข้าไปเยอะ
เฮ้ยลูกพี่จิโน่
ใช่ใช่ความคิดดีความคิดดีความคิดดีตำรวจไม่เต็มเลยเว้ย
ว่าไง
อ๋อ
ไอ้หนวด
เสกระทืบคน
แต่ข่าวยังไงข่าวแกมั่วซั่วหรือเปล่าฮะ
ข่าวไม่มั่วหรอกเว้ยเสเสกระทืบคนของพวกฉันแบบนี้มันดีที่ไหนล่ะตำรวจทำกับประชาชนอย่างนี้อ่ะเสอ่ะเส
อย่างงั้นเหรอไอ้มึงกล้าคุยกับมันหน่อยสิฮะฉันอยากมึงเข้าไป
อ่ะแกกระทืบคนไม่มีทางสู้
เหรอ
ทำไมทำแบบนั้นนะฮะแกเป็นตำรวจหรือเปล่าไอ้กลัว
มันไม่จ่ายค่าอาหาร เราก็เลยต้องซ้อมสักนิดหน่อย
งานเหรอไม่จ่ายค่าอาหารทำไมต้องทำกันขนาดนั้นด้วยล่ะ
กฎหมายข้อไหนวะเนี่ย
เอามา
จ่ายค่าอาหารแกก็จับมันสิแกไปกระทืบมันทำไม
ถูก
แค่สั่งสอนตักเตือนหรือจะให้มาโดนจับ
ถูกต้อง
เอาไหมพวกนายใช่ไหม
คือปัญหาคือ แกใช้ใจกฎหมายอยู่ๆก็จะจับพวกฉันอย่างเดียวเลยเรื่องไง ก็ต้องจับคนผิดซิแกก็ต้องบอกว่าถ้ามัน
ไม่ใช่ ฉันบอกว่า
จ่าย ก็ต้องจับสิ
โชคดีขนาดไหนแล้วที่มันไม่โดนจับนะ
ถ้ามัน
ไม่แล้ว
ทำผิดกฎหมายแกก็ทำตามกฎหมายไปซิแล้วทำไมต้องกระทืบเล่า
เพื่อฉันเถอะพวกแกกลับบ้านไปไปนอนซะ
กลับบ้าน
อ๋อ
ตอนนี้ที่นี่ฉันเห็นพวกนายทำตัวลับๆหล่อๆอยากอยากกลุ่มซะ
อย่างงั้นเหรอ
อืม
แม่
มีคนแจ้งมาว่าแกเอาพังร้านเขาเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ใช่เลย
ท่านเหรอใครไปพังก็มันกระทืบพวกฉันนี่พวกแกหรือเปล่าที่กระทืบพวกฉันเนี่ยถามแค่นี้
เออฉันจะกระทืบแกทำไมวะ
ไม่ใช่หมายถึงตำรวจ
ก็นี่ไงตำรวจพูดเองอ่ะไม่จ่ายตังค์ก็กระทืบซะตำรวจพูดปากเลยเนี่ย
มันก็ยังพูดอยู่เลย
ก็พวกแกไม่จ่ายเงินนี่หว่า
ไม่แล้วกฎหมายข้อไหนอ่ะที่บอกว่าไม่จ่ายตังค์ต้องกระทืบประชาชนอ่ะ
กฎ
ไม่จ่าย
ของฉันนั่นแหละ
ตามกฎหมาย
ก็ฉันเป็นคนสร้างกฎหมายกฎหมายอยู่ในมือฉันในเวรพวกแกมันแค่พวกไก่อ่อนหรือพวกแมลงสาบแกทำอะไรฉันได้ว่าให้กวก
โอ้
ถอยออกไปถอยออกไป
ไปออกไปเลยเวร
แล้วแต่สีเลยอ่ะ
ถอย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 
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนข้างบนข้างบนครับ
ไปพวกไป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  กี่จับมูเลยพวกจับมูเลยจับมู
โอเคอ๋อมันมันปกป้องเสดิพวกนี้ใช่ป่ะ
อ๋อเซ็งไงหลังเลยมาเลย
เดี๋ยวอะไร จะเจอมันที่โรงพยาบาล
ใช่แล้ว
เสนี่มันตายยากตาย
เจอรี่
เฮ้ยอย่าอย่าถือมีดสิเฮ้ย
โอ้
เขาก็กลัวสิ
เขาไม่หินนะนะ
อ๋อจอจอจอตี้ชื่ออะไรอะจอตี้
ฉันชื่อนุรีนะคะ
ไอ้จ้านี่นี่มาทำไมที่นี่อะจอตี้
เหลือมาสี่นอน
หนูหนูหนู
สายหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่สายคืออะไรคะหนูโดนทิ้งว่างมาตรงนี้คือหนูเป็นคนไทยแล้วก็หนูอยากมาทำงานที่นี่หนูก็เลย
โอ้
โอ้
หนูหนูไม่ได้ถึงตรงนี้
หนูคิดค่างานเท่าไหร่อ่ะ
งานงานไม่หนูหมายถึงงานหมายถึงงานพนักงานทั่วไปงานรับจ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็รับจ้างนี่แหละหนูคิดเท่าไหร่
เลทนะเลทราคาน่ะ
ไม่มีนะคะแล้วแต่นายจ้าง
อ๋อ
แล้วแบบถนัดด้านไหนน่ะ
หนูก็ได้หมดเลยล้างจาน
โอ้ยได้หมดเลยโอ้
กี่จานก็ได้
โอ้โหกี่ดังก็ได้เลยจอชัดเจนในคนนี้
สักหมื่นห้าดอลหนูไหวหรือเปล่า
ทำอะไรล่ะคะ
อาบน้ำน่ะ
อืม
งานง่ายๆน่ะ
ก็นวดอะนวดอะหนูนวดไปหรือเปล่า
นวดพอพอใช้ได้อยู่นะคะเคยบีบ
อืม นวดอโรมาน่ะรู้จักหรือเปล่า
เคยบีบนวดให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ค่ะ แต่ว่านวดอารมณ์ไม่รู้จัก
อืม
โอ้โหอย่างนี้เองอะจอตี้เอ้ยยามามานี่ดิ
โอ้คุยกันเลยอะแต่ฉันไม่คุยเรื่องข้างในหรอก
เราเราเราเดินมาตั้งไกลเลยอะจะมา
โอ้โหฉันเดินเข้ามาเจออะไรวะเนี่ย
เวเดอร์แล้ววะเนี่ย
ข้างนอกชอตี้จากไทยแลนด์อย่างสวยเลยอันนี้อะไรเนี่ย
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยลูกพี่
บดิบดิห่วงบดิห่วงบดิ
สู้มาสู้ฉันมาฮะสู้ฉันมาฮะ
เวเดอร์สงสารพื้นเลยว่ะ
เอ๊บเอ๊บอืม
เวยนะฝนตก
มีใครรับ
มันน่าจะไม่ตอบรับเราแล้วแหละ ตอนนี้มันน่าจะล่าเราแล้วแหละเพราะว่าเสร่วงอ่ะ
คือตอนเนี้ยปัญหาคือเรากลับพูดไม่ได้วะเนี่ยถ้าเรากลับ
แล้วใครเขาพาสาวมาวะนั่นอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ดีดีมีแผนไหม ดีดี มีแผนไหมบาร์เดอร์
พอดีสองสาวอยู่
โอ้โหไม่ได้มีแผนไหม
แผนเนาะจะเอาพวกไหนเนี่ย
ตอนนี้เกาหลีปัญหาคือเกาหลีแต่ปัญหาคือตอนนี้ติดต่อมันไม่ได้ไม่รู้จะคุยกับมันยังไงแล้วก็ ถ้าเราออกจากนี่แล้วถ้าตำรวจเจอใช่ว่าเราอาจจะมีปัญหากับตำรวจแน่นอน
ปัญหาหลักคือตำรวจ
ปัญหาหลักคือตำรวจเว้ยบาร์เดอร์
เดี๋ยวได้แก้แน่จอแดน เดี๋ยวรอมันโทรมา
เฮ้ยเฮ้ย ต่อขาฉันทำไมวะ เฮ้ยต่อขาฉันทำไม
ปัญหาหลักคือตำรวจเด้อ
มาทราบกาลิโด
สมัยจี
นี่ไงมาครบแล้วเนี่ยเอาไงต่อจีซี
ขอค่าเสียหายด้วย
แล้วไอ้จิมมี่ไปไหนไอ้ไม่ใช่เจฟปี้อะเจฟปี้กับลีออนอะ
ไม่รู้
ไม่เอาอะ
ถามไม่ไม่มีใครตอบ
เฟสสามเลยเหรอ
ประชุมเลยกัน
อันนี้เป็นเมื่อกี้ เขาเอาไปเฟสสามเลยใช่ไหม
อืมไปเฟสสามเลย
โอเค ก็คือ คิดว่าไงอ่ะ อันนี้ต้องนับว่าเราไปบุกถูกไหม ชัวร์
ก็ต้องนับแหละ
ทีนี้เราก็ต้องเออ รอรับแรงปะทะสินะ
ไม่น่ามา
โหยเล่นกับ
มันอาจจะ
พวกเกาหลีนี่นะ
มันอาจจะเขาเรียก
เพราะว่า
ไงเว้ย
พวกมันเชื่อมั่นในจุดยุทธศาสตร์นะมันไม่มาง่ายๆ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ความคิดฉันอะนะตอนเนี้ย
แต่เมื่อกี้แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนถึงบ้านเขาแล้วไม่ใช่หรือไง
ลูกเว้ยไม่แน่นะมันอาจจะเหมือนวันนั้นอาจจะเลนใช่ไหม
ไม่แน่
ที่มันมาหาเราอยู่บ้านฟังอะ
เอ้ยฉันขอหน่วยกล้าตายหนึ่งคนอ่ะฝากซื้อกระสุนหน่อยดิ ไปเอ้ย
ฉันเองอะ เอาเท่าไหร่อะ
ใครเอาไหมจะได้ทีเดียวอ่ะ
พี่ชอบมาพี่ชอบมาฉันจะไปด้วย เดี๋ยวพาไป
มี มีใครมี bandage หรือยังอ่ะเตรียมพร้อมก่อนเลยกันอ่ะ
เออ bandage ฉันไม่มีฉันว่าจะไปซื้อ
อ่า คือไงจะได้ฝากทีเดียวไปซื้อไง
bandage ด้วยแล้ว
จะได้
ก็กระสุนเนาะ
ใช่
แต่ฉันซื้อมากระสุนสัก สองกล่องแล้วกัน
เอามาสามเลย
หรือว่าเอาเยอะกว่านี้
เอาสามเอาสี่เลยเอามาเลย
ตอนตอนนี้
ได้เลย
อันอันนี้นี่อ่าฉันฉันให้แกห้าร้อยอ่ะ
เท่าไหร่แล้ว